สวัสดีครับพี่ๆครับ ฐิติวัฒน์พระสมเด็จนะครับ วันนี้มีพระองค์สวยๆมาให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์พระของหลวงสิทธิการนะฮะ อายุก็ประมาณ 200 ปีได้แล้วครับ เนื้อพระก็เก่าตามอายุนะครับ เนื้อหามวลสารสวยงาม นะครับ มีรอยรูพุนเต็มทั่วทั้งองค์ เกิดจาก มวลสารที่ หลวงพ่อท่านใส่ไว้ก็ย่อยสลายไปตามกาลเวลานะครับ อายุพระเกือบ200 ปีแล้วครับ 200 กว่าปีแล้วครับ พระของท่านนี่ อันนี้จะไม่มีกรอบตัดแม่พิมพ์นะครับ ทั้งสองข้าง ข้างบนก็จะมีเนื้อที่เหลือน้อย เนื้อหามวลสารชัดเจน องค์พระจะล่ำนะครับ ดูด้านข้างนะครับ มีรอยตัด ของคนสมัยโบราณ ปูนงอกปูนย้อย ด้านบนนะครับ ด้านล่างครับ ดูมิติพระครับ องค์ท่านจะล่ำหนาใหญ่ แขนใหญ่แต่ว่าซุ้มนี่เล็กกว่าซุ้ม หัวเข่านูน ฐานที่สองโค้งฐานสิงห์นี่ ด้านซ้ายมือองค์พระนี่จะงอนขึ้นนะครับชัดเจนนะครับ ชัดนะครับ เห็นด้านหลังนะครับ มีรอยรูพุนเต็มไปหมดมวลสารก็ของเขาย่อยสลายไปหมดแล้วครับ ปูนงอกปูนย้อยปูนงอกเต็มไปหมดเลย นะครับ ปูนนี่งอกออกมาตามธรรมชาตินะครับ เนื้อเรียบ พระสมเด็จนี่จับเวลาจับนี่เนื้อจะเรียบ ลื่นมือ ไม่ ครับ เนื้อพระสวยงามครับเนื้อปูเปลือกหอย มวลสารก็ละเอียดนะครับ สมัย หลวงศิษย์นี่องค์หลวงพ่อท่านได้ มวลสารพระซุ้มกอมา ช่วงแรกๆท่านทำละเอียด ซุ้มนี่ก็จะทำในลักษณะซุ้มของพระซุ้มกอครับ ใหญ่หนาล่ำ ครับ เซียนเขาบอกว่า ผิดพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ แต่ก็ช่างเขาเถอะครับนะ เราเก็บ สะสมพุทธคุณขององค์หลวงพ่อที่ท่านได้สร้างไว้ครับ ผมก็ไม่ใช่เซียนอะไร แต่เป็นพวก ชอบพระสมเด็จชอบเก็บสะสมครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีคำติชมยังไงก็แนะนำด้วยนะครับ เบอร์โทร 098 727 5932 นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม